โอเคก็วันนี้เรามาที่อำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดนครศรีอยุธยานะครับ ก็มีโอกาสมาสัมภาษณ์ ที่สุรีพรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับซึ่งพี่สุรีพรเนี่ย ทำอาชีพทำนาเนาะ
ใช่ค่ะ
แปลงเนี้ยทั้งหมดกี่ไร่ครับ
10 ไร่ค่ะ
10 ไร่นะครับเดิมเนี่ยก่อนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของ เอนไซม์นาโนของยูไฮน่านะครับก็มีปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งเยอะ
ใช่ค่ะ
นะครับ 60-70% เลยทีเดียวนะครับ ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ย10 ไร่ได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับ
2 เกวียนค่ะ
2 เกวียนเกิดจากปัญหา
ค่ะ ข้าวดีค่ะ
ข้าวดีดเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ในการเริ่มปลูกใหม่เริ่มใช้ตัวกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งของยูไฮน่านะครับ หลังจากลงตัวกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งไปแล้วตอนนี้20ประมาณกี่วันแล้วครับ
ได้ประมาณ25 วันแล้วค่ะ
25 วันผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างครับในเรื่องของการแก้ปัญหาข้าวดีดข้าวเด้ง
ก็มีข้าวก็ไม่ค่อยมีข้าวดีแล้วค่ะ
ไม่ค่อยมีแล้ว
ค่ะ
ซึ่งปกติถ้า20 วันเนี่ยเดิมเนี่ยมันจะต้องขึ้นมาให้เห็นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็แปลว่าตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเราสามารถเห็นผลลัพธ์ได้ถึง 70-80% เลยทีเดียวก็ดีใจกับพี่สุริพรนะครับที่ว่า แน่นอนว่า ฤดูกาลนี้10 ไร่ นะครับ10 เกวียนแน่ๆนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยว การเติบโตในระยะต่อไปนี่เดี๋ยวเราก็ขออนุญาตมาสัมภาษณ์นะครับพี่สุริพร เพิ่มเติม ก่อนที่เราจะจบนะครับในคลิปสัมภาษณ์นี้ อยากให้พี่สุริพรนะครับ ได้บอกเล่ากับเพื่อนๆที่มีปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งนิดนึงว่าถ้าเจอปัญหาเดียวกันอย่างเนี้ยนะครับเราใช้ผลิตภัณฑ์แล้วประทับใจเนี่ยนะครับ อยากจะแนะนำบอกต่อไหมครับ
อยากแนะนำค่ะบอกไอ้ยาตัวนี้ก็ดีค่ะ
ดีใช่ไหมครับตอนนี้เห็นได้ข่าวว่า
ใช่ค่ะ
เริ่มมีเพื่อนๆ บ้านแถวเนี้ยที่เขาทำนาเหมือนกันเริ่มมาสอบถามแล้วว่าใช้อะไร
ใช่ค่ะ
นะครับ
เริ่มมาสอบถามนะคะว่าที่นาใช้ยาอะไรที่ว่าไม่มีข้าวดีนะคะ
อ๋อ ครับก็ต่อไปเราจะมีป้ายมาติดไว้ให้นะครับก็บอกได้เลยว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของยูไฮน่าเอนไซม์นาโนนะครับก็วันนี้ขอบคุณคุณสิริพรมากนะครับขอบคุณครับ ไหนแปลงไหนที่บอกว่าอะไรเขา ที่เขาหลังเราวันสองวันแล้วเขา
ข้างบ้าน เมื่อวานเขามาดัก เขา ใช่
ครับวันนี้มา
พี่ต่อ
ดูในแปลงผักของพี่หนุ่มที่โคราชเนาะครับ
ครับ
อยู่อำเภอ
อยู่ที่อำเภอ
ปากช่องปากช่องครับ
ปากช่อง
ปากช่องครับพี่หนุ่มปลูกทั้งหมดอยู่กี่ไร่ครับผักทั้งหมด
สามสามสิบ30 ไร่อะ
30 ไร่นะ <laughs> ยอดขายวันหนึ่งก็ไม่ต้องพูดถึงนะเดี๋ยว <laughs> เราอุบไว้ก่อนแต่ว่าวันนี้หลังจากที่ได้ใช้ผมมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัว
อืม
คุมวัชพืชนะครับให้พี่หนุ่มที่แปลงผักซึ่งเดิมเนี่ย3ร่องเนี้ยมีปัญหามากเลยในเรื่องของหญ้าแห้วหมูเนาะ
ใช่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 แห้วหมูเลยล่ะเนี่ย
นะครับ ใช้ไปเมื่
ใช้ไปพอ
อเดือนธันวานะครับเนี่ยพอฉีดไปแล้วนะพวก
พอฉีดแล้วมันก็จะฝ่อ
ฝ่อพวกเนี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งจากเดิมเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วพี่หนุ่มว่าลดไปกี่เปอร์เซ็นต์เลยครับ
60-70%ได้แน่นอน
60-70% นะก็เป็น
ทีแรกมันเต็มเลยอะเขียวปื้อเลยอะแล้วขึ้นมาอย่างนี้เลยอะ เวลามันงามขึ้นมา
อ๋อ
ระยะเวลาตอนนี้ที่ปรับปรุงเท่าไหร่
แข่ง
ก็ใช้ฉีดมาก็ตอนก่อนปีใหม่ตอนนี้ก็ประมาณสัก20กว่าวันแล้วเนาะ
อ่า เนี่ย20 กว่าวัน
ครับ
ประมาณนี้
ซึ่งปกตินี่หญ้าพวกนี้20กว่าวันเนี่ยถ้าเราไม่ใช้ตัวคุมวัชพืชของเราเนี่ยมันจะต้องขึ้นเต็มแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้นพี่ยังไงก็ขึ้น ขึ้นเต็มแหละ
ครับ
เพราะว่าพวกนี้หญ้าพวกนี้จริงๆแล้วปั่นเนี่ย ปั่นถึงจะปั่นดินไปเนี่ยพรวนดินไปเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่ามันตาย
ใช่ใช่มันจะมีหัวของมันอยู่
มันไม่ตายเพราะว่ามันมีเง่าเนี่ย เง่ามันเนี่ย
ครับ
เนี่ย อันนี้อาจจะไม่โดนยานะ
อ่าครับ
โอเค
ถ้ามันโดนมันฝ่อแน่
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
ฝ่อแล้ว
อันนี้ for
เออเออถ้ามันโดนยามันฝ่อ
ถือว่าดีมาก
อืม ก็
60-70% ไม่ต้องไปเสียค่าแรงงาน
ใช่ไม่ต้องไปนั่งเสียแรงเนี่ยอย่างเงี้ยโดนมันฝ่อหมดแล้วเนี่ย
ค่าแรงงานนี่คือไร่หนึ่งนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้า
ค่าหรือ
ถ้าตัวชะ ครั้งแรกที่ใช้
มันรื้อไม่หมดอะพี่
มันรื้อไม่หมด
ยังไงก็ไม่หมดผมให้เก่งยังไงก็รื้อไม่หมด
แต่
แห้วหมูเนี่ย
แล้วเอาถ้าเราตอนที่เราปลูกเนี่ยถ้าเดิมไม่ใช้เลยเรามีแรงงานหลัง20วันเราต้องจ้างคนมา ต้องมีแรงงานมานั่งคอยเด็ดคอย
ใช่
ถอนออก เคยคำนวณอยู่ก็ตกไร่หนึ่งเป็นพันเหมือนกันนะ ต่อ
กว่าจะกว่าอะสิเพราะว่ามันไม่ได้เก็บเที่ยวเดียวแล้วจบอ่ะ
พันกว่า 2,000 อ่า
ฝ่าผักจะตัดอ่ะ
ใช่
มันต้องหลายเที่ยวอ่ะ
ครับแต่นี้ใช้ของเราเนี่ยลดไป 60-70% ซึ่งต้นทุนตกไร่หนึ่ง ไม่ถึง500บาทเนี่ยก็
ใช่ใช่
คุ้ม
เนี่ยอย่างเงี้ย
ผลผลิตก็จะได้ดีขึ้น
อย่างเงี้ยมันน่าจะฝ่อหมดแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยฝ่อหมดแล้วเนี่ย
ฟอร์
อ๋อครับถึงแม้ว่ามันจะมีหัวแต่ว่ามันฝ่อไปแล้วมันก็ไม่งอกต่อแล้ว
เนี่ย เออ มันไม่งอกต่อหรอกเนี่ย
อ๋อถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้มันก็ไม่ฝ่อ
ไม่ฝ่อ
อืม
เพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยแห้วหมูนี่มันเป็นอะไรที่ปราบยากมากๆ
ครับยาก เอาแล้วเดิมที่พี่ เดิมพี่ใช้ตัวคุมหญ้าตัวเดิมเนี่ย ก็แห้วหมูมันก็ไม่ฝ่ออย่างนี้
ไม่ฝ่อ มัน
ก็แค่ไปคุมมันไว้ช่วงหนึ่ง
คือเหมือนจริงๆแล้วแห้วหมูเนี่ยอะไรก็คุมมันไม่อยู่
ครับ
คือเพราะว่าหัวมันอยู่ข้างล่าง
อ่า
ถ้าฉีดลงไปเนี่ยมันไม่ดูดซึมลงไปที่ราก ที่หัวมันโดยตรงเนี่ย
ครับ
เพราะรากมันจะต้องดูดมันใบมันจะ ลงใบไปอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าไม่ลงใบไปเนี่ย
ครับ
ยังไงมันก็ไม่ฝ่อ
อืม ครับ
เพราะว่าพวกนี้ถึงให้ยาดูดซึมอะไรก็เอาไม่อยู่
ครับ
พวกนี้
แต่นี่ใช้ผลิตภัณฑ์ของยูไฮน่านี่เอาอยู่
เออ
ถือว่าเอาอยู่ 70-80%
เออ
ก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าได้หลังจากอันนี้แค่ตัววัชพืชอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวต่อไปนี่มีโอกาสใช้ตัวทางใบ
ฮะ เออ
กับตัวคุมดินด้วยนะครับตัวปรุงดินด้วยก็ขอโอกาสพี่หนุ่มมาสัมภาษณ์อีกรอบหนึ่ง
ได้ไม่มีปัญหา
ครับ ขอบคุณพี่หนุ่มมากนะครับ
ครับ
ครับ
เริ่ม
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่บ้านวังศรีสด
ครับ
โคราชนะครับ มาดูไร่ผักชีกับ สวนของพี่ดวง
ครับ
นะครับพี่ดวงนี่ตอนนี้ปลูกผักชีแล้วก็มีเป็นไร่เหมือนกับ
ขอผักชีหน่อย
พืชสวนครัวผสมนะครับ พี่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวแคปซูลทางใบเนาะ
ครับ
สีเขียวใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ใช้ไปกี่รอบครับพี่
รอบเดียวครับ
รอบเดียว
เก็บได้กี่รอบ
แล้วใช้ไปแล้วเป็นเนี่ยโอ้โหนี่มันขึ้นฉ่ายหรือผักชีครับ
ตกใจครับ
พี่จ้า
ขึ้น ผักชีใช่ไหม
ผักชี
โอ้ แล้วเดิมมันก่อนที่จะใช้มันสูงใหญ่ขนาดนี้ไหมครับเนี่ย
ไม่ครับ ไม่
เหรอ แล้วพอใช้ไปแล้วเนี่ยฉีดไปกี่รอบครับ
รอบเดียวครับ
รอบเดียว ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงครับพี่ ช่วยเปรียบเทียบให้ผมฟังหน่อยจากเดิมที่ก่อนใช้กับหลังใช้เนี่ย ขนาดของลำต้นเป็นยังไงครับ
ก็ ใช้ได้ชอบเลยละครับ
มันใหญ่ขึ้นไหม
มันใหญ่ขึ้นโตขึ้น
อวบ
รากใหญ่
รากใหญ่แข็งแรงขึ้น
แข็งแรง
ใบเป็นยังไงครับ
ใบใหญ่ด้วย
แล้วก็มีความเป็นมันสดที่ผมเห็นนะครับน้ำหนักดีขึ้นไหมครับ
ก้านใหญ่ครับสด ดีครับ
โอ้แต่ว่าพี่ดวงบอกว่า
ตอนนี้
ปกติถ้าราคาดีๆนะครับโอ้โห
ฟันเละ
นะ
แต่ราคาอย่างที่เคย ออกนะโอ้
เคยขายได้สูงสุดกิโลเท่าไหร่ครับ
80
80 บาทโอ้โหงั้น ชุดนี้นี่พี่ดวงบอก
แต่ชุดนี้ราคาเท่าไหร่ครับเหลือ10 บาท
ตอนนี้เหลือ
แต่ยุ10 บาท
เหลือ 10 บาท
อยู่ 10 บาทแต่
แต่สินค้าดีมาก
โอ้โหแต่ดูผลผลิตอย่างที่เราเห็นไหมครับเนี่ยโอ้โหรากใหญ่นะครับลำต้นอวบน้ำหนักใบแข็งแรง นะครับก็คิดว่าถ้าครั้งหน้านะครับปลูกอีกราคาดี
ปลูกอีก
ก็
ก็สู้มันจนมันจะได้แหละ
ต้องจนจะได้
โดยใช้ของ นาโน
นาโน
ยูไฮน่า
นะครับยูไฮน่า
ยูไฮน่า
แน่นอนงั้นครั้งต่อไปก็คิดว่าต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ต่อไปแน่นอน
ครับ
ครับ
นะครับผลผลิตเห็นชัดเจน
แล้วก็ผสมผสาน
ครับ
สวนนี้ผสมผสานใช่ไหมครับ
ครับ
โดยมีพริก แล้วก็
มีพริกมี
ข้าวโพด
ข้าวโพด
ข้าวโพดด้วย
ได้ฉีดผสมผสานกันไปแล้วผลเป็นยังไงบ้างฮะข้าวโพด
โอ้
งาม
งาม
งามมาก
ไปเปรียบเทียบดูได้ในเพจนี้ใบไม่มีต้นไม่อวบอย่างเงี้ย
อ๋อนี่คือแค่รอบเดียวเองนะ
ก็รอบเดียว
เอาละเดี๋ยวก่อนที่เราจะ
พริก
นะครับก่อนที่เราจะ จบตรงนี้นะครับอยากให้ดูต้นพริกด้วยนะครับพริกเนี่ยปกติหน้านี้นะครับของ
วันนี้วันที่เท่าไหร่เดือนอะไร
พี่ดวงเนี่ย หน้าหนาวแบบนี้นะครับใบเขาจะไม่เขียวอย่างนี้แล้วก็จะไม่มีแตกออกดอกอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่นี่แค่ใช้ผลิตภัณฑ์ของยูเฮน่าซูเปอร์นาโนแล้วผลลัพธ์ดีขึ้นนะครับเอาละเฮียเดี๋ยว
ครับ
ก่อนที่จะจบนะครับอยากให้พี่ดวงถ้ามีเพื่อนนะครับที่ต้องการอยากจะรู้จักอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้พี่ดวงอยากจะบอกยังไงบ้างครับกับเพื่อนชาวเกษตรกรด้วยกัน ครับ อยากแนะนำให้ใช้ไหม
อยากแนะนำให้ใช้ครับ
ครับใช้แล้ว
เห็นผลรับรองได้
รับรอง ครับครับโอเคงั้นวันนี้เราก็
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับเดือนอะไรครับ
วันนี้วันที่14 มกรา
เดือน มกรา
ครับ
ช่วงหน้าหนาวพอดีใช่ไหมครับ
ครับ
ธรรมดาพริกจะไม่ออกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ผลผลิตที่นี้ถือว่าดีมาก
ก็ถือว่าดี
โอเค
โอเคนะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่ดวงมากนะครับที่เปิดโอกาสให้ทางบริษัทยูเฮน่าเข้ามาเยี่ยมชมนะครับจากการใช้ผลิตภัณฑ์ ของเรานะครับซึ่งใช้ตัวแคปซูลทางใบเพียงแค่ครั้งเดียว
ครับ
ครับก็เดี๋ยวรอบหน้ามาสัมภาษณ์ใหม่หลังจากที่นะครับเริ่มผลิตภัณฑ์เริ่มมีราคาดีขึ้น
Baby, I need you more than before. Looking at those stars in the sky, they're beautiful tonight. Darling, I won't let my feelings go, 'cause you're the only one I have.
โอเคครับเราได้มาแปลงพริกซึ่งเป็นพริกกะเหรี่ยงนะฮะอันนี้ผมขอแนะนำพี่บุญพาซึ่งเป็นเจ้าของสวนพริก ที่อยู่ที่นี่ซึ่งเมื่อได้ใช้ อาหารเสริมของบริษัทยูไฮน่าพี่ครับไม่ทราบว่าอาหารเสริมของบริษัทยูไฮน่าเมื่อพี่ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ใช้แล้วมันก็ได้ผลผลิตดีนะ พูดถึงว่าเม็ดมันจะขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็จะแตก แขนงแตกกิ่งน่ะ แล้วก็มันจะออกดอกเลย
ซ้อนเลยใช่ไหมฮะซึ่งมันจะผิดกว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้ใช้ซึ่งลักษณะว่ามันจะไม่แตกดอกออกมาหลังจากคือต้องรอให้พริกนี่เราเก็บก่อนหรืออะไรก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ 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 ใช่
ถึงจะเป็นลักษณะนั้นตอนนี้คือลักษณะว่าเป็นไงบ้างฮะเมื่อใช้ไปแล้วนี่ใช้ไปกี่ครั้งแล้วครับ
4 ครั้ง
4 ครั้งโดย
ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลย
ครั้ง ไม่ต้องใส่ปุ๋ยใช้อาหารเสริมตัวเดียวซึ่งเป็นแคปซูล
ค่ะ ค่ะ
ในราคาคือจะประหยัดต้นทุนไปเยอะไหมครับ
น่าจะเยอะถ้าเป็นปุ๋ยเคมีเราจะใช้หนึ่งกระสอบก็995ถ้าเราใช้แคปซูลเนี่ย
ใช้กี่เม็ดครับ
หมดนี้เราก็ใช้ประมาณ3 เม็ด
3 เม็ดซึ่งประหยัดไปเยอะมาก
ใช่
นะฮะ
ใช่ ไป
ซึ่งประหยัดไปเยอะมากแล้วคือผลผลิตนี่ได้ราคาด้วยไหมฮะ
ราคาก็ดีขึ้นนะเพราะว่าพริกนี่มันจะแข็งแรงขึ้นโดยที่ว่ามันไม่เน่าเสียง่าย
ดีขึ้นเพราะว่า แล้วราคานี่ได้บวกขึ้นไปเท่าไหร่น้ำหนัก
ราคามันนะมันดีขึ้นไงพอพริกมันดีขึ้นราคาเขาก็จะให้ดีขึ้น
สวย เขาจะให้ดีขึ้นอีกตามธรรมชาติของไอ้นั่น
นะ
แล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเมื่อบริษัทยูไฮน่ามาให้ทดลองได้ใช้และนี้มีความพึงพอใจมากขนาดไหนครับ
แต่ก็พอใจมากนะที่เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเราประหยัดต้นทุนไปเยอะจริง
ครับสุขภาพเราก็ดีขึ้น
อ่าจริงจริงๆแล้วว่ามันแทนปุ๋ยได้ดีมาก
ใช่ฮะ ได้ดีมากนะฮะ
อืม
โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะ
เรามาดูที่สวน ดีปีนะฮะว่าเป็นยังไงพืชตัวนี้เราอาจจะไม่รู้คนทั่วไปอาจจะไม่รู้ผมก็จะขอแนะนำคุณประเสริฐซึ่งจะอธิบายว่าดีปีนี่ไว้ใช้ทำอะไรนะปัจจุบันนี้สวนแห่งนี้ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของยูไฮน่าแล้วเป็นยังไงบ้างครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดี
คุณประเสริฐครับ
ครับผม อันนี้เมื่อก่อนนี้มันจะแบบเหลืองแล้วก็ เตี้ยยอดอะไรไม่แตกเลย
ครับ
เนี่ยใช้ตัวนี้มาประมาณ14 วันนะฉีดนี่แค่ฉีดไปครั้งเดียวนะ
14 วันนี่ ฉีดครั้งเดียวนี่ใช้กี่แคปซูลครับ14 วัน
ใช้แคปซูลเดียวฮะเนี่ยในแปลงใช้แค่
แคปซูลเดียวที่ประมาณเกือบ 1 ไร่นะฮะ
เนี่ยใช้แคปซูลเดียว
แคปซูลเดียวเกือบ1 ไร่ได้ผลผลิตซึ่ง
ก็ได้ผมเนี่ยเม็ดใหญ่ฮะ
เม็ดใหญ่ขึ้น
นี่เขาเรียกเต็มเม็ดปกติมันจะได้เขาเรียกเล็กๆจะเรียกครึ่งเม็ด
เต็มเม็ด ดีปรีเนี่ยเป็นอะไรใช้ทำอะไรครับคือผมก็ยังไม่รู้
นี่จริงๆแล้วสมัยก่อนนี่เขาไม่ได้ส่งออกก็
ให้คุณประเสริฐช่วยอธิบายให้ที ครับ
ทำเป็นพวกเครื่องยาเครื่องเทศ
เครื่องยาเครื่องเทศ
ฮะ
สมุนไพรของจีน
นะตอนนี้ ส่งเมืองจีนเยอะมากเลยครับ
ความต้องการของประเทศจีนนี่ตัวนี้เยอะมาก
เยอะมากเยอะมากเยอะมากตอนนี้ก็ยังไม่พอส่ง
ยังไม่พอส่งซึ่งการที่เราใช้ อาหารเสริมของยูไฮน่าแล้วทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
ดอกงามขึ้นและเม็ดโตเต็มที่
ทุก ใช่โตใหญ่มาก
นะฮะ ซึ่งไปได้ดีมากซึ่งเป็น
คือเห็นแล้วตกใจเลยอ่ะ
เจ้าของสวนยังตกใจเลยนะฮะอันนี้ก็ลองดูแล้วกันว่าผลิตภัณฑ์ของยูไฮน่าเป็นอาหารเสริมที่มีคุณภาพราคาถูกและได้ผลผลิตที่เต็มที่เป็นยังไงบ้าง
ใช่
ตัวนี้ที่เมืองจีนเขาสั่งเนี่ยคือเขาต้องเอาไปตากแห้งก่อนแล้วก็ไปส่งเดี๋ยวเราติดตามไปดูที่ตากแห้งเลยนะฮะว่าดีปีนี่เป็นยังไงที่ตากแห้งแล้วส่งยังไง
ไปตากแห้งฮะเดี๋ยวเราไปดูที่ตากแห้งอยู่
โอเคครับเรามาดูดีปีที่เป็นผลผลิตที่เราเก็บแล้วอันนี้ก่อนใช้อาหารเสริมของ อาหารเสริมทางใบของบริษัทยูไฮน่านะฮะซึ่ง
สั้น
มันจะสั้นและเม็ดเล็กไม่ได้ขนาดน้ำหนักมันจะไม่ได้ถูกไหมครับพี่ประเสริฐ
ก็คือสมัยก่อนก็จะทำกันอยู่เนี่ย
จะทำอยู่งี้ คือมันก็ไม่ได้ขนาดแล้วก็อันนี้แต่ใช้
มันฉีดยา คือจริงๆแล้วขายได้ทั้งหมดแต่ว่ามันใช่มันก็จะได้น้อยต่อไร่ต่ออะไรเงี้ย
ได้ทั้งหมด ต่อได้น้อยแล้วน้ำหนักมันก็ไม่ดีมันเบาแต่อันนี้นะฮะอีกด้านหนึ่งด้านนี้คือดีปีที่ใช้อาหารเสริมของยูไฮน่าซึ่งเม็ดจะใหญ่ขึ้น
คือความยาวเนี่ยคือไอ้นี่มันยังไม่แห้งแต่ว่าความยาวก็ต่างกันที่วัดมันก็ต่างกันแล้ว
ความยาวซึ่งแตกต่างกันเลยอันนี้ยังไม่แห้ง ความยาวแต่งกันแล้วก็เม็ดก็เป่งกว่า
เอามาเทียบแล้วมันจะต่างกัน
คุณภาพของสินค้าก็ดีกว่า
อันนั้นใช่คือความแตกต่างนั้นเห็นว่าหนึ่งมันสั้นกว่าเนี่ยฮะ
ซึ่งจะแตกต่างเลย เนี่ยสั้นกว่าเนี่ยได้เห็นขนาดชัดๆเลยครับ
เทียบกันได้เลยนะ
เทียบกันนะฮะเม็ดต่อเม็ดเลยครับ
อันนี้แห้งก็จะใหญ่กว่านี้นะ
ถ้าเบื่อแห้งก็ใหญ่กว่านี้อันนี้เป็นการทดสอบได้แล้วนะฮะว่าสินค้าของอาหารเสริมทางใบของบริษัทยูไฮน่าเป็นยังไงโอเคนะครับครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ ใหญ่กว่านะ
โอเค ครับนี่เรายังอยู่ในสวนของดีปีนะฮะอันนี้ก่อนที่เราจะใช้ดีปีใช้อาหารเสริม ทางใบของยูไฮน่าเมื่อก่อนนี้เป็นยังไงบ้างฮะของผลผลิตที่ได้
ไม่ดกเลยฮะอันนี้พอใช้มาแล้วติดทุกข้อเลยนี่
ไม่ดก มันจะเป็นเชื้อราเยอะ
มันก็จะต้นเหลืองๆใช่เป็นเชื้อราเชื้ออะไร
ต้นเหลืองๆใบจะไม่สมบูรณ์
นี่ติดทุกข้อนะ
นี่ติดทุกข้อ
นี่พอออกมาแต่มันก็ติดแล้วนะ
ครับ
ปกติเนี่ยชุดนี้จะไม่ติดแล้ว
แล้วผลผลิตก็ดีขึ้น
ถ้าเราไม่ได้ใช้ ดีโอ้ได้ดี
ได้ดีมากเลย
มากเลยฮะดีมากเลยไม่ใช่ดีขึ้น
นี่เป็นคำยืนยันของคุณประเสริฐนะที่เป็นเจ้าของสวนของดีปีอันนี้นะฮะ
แล้วใบเบยนี่เขียวนี่แค่ครั้งเดียวนะเนี่ย
ครั้งเดียวฉีดครั้งเดียว
ก็สวัสดีนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ ครับวันนี้เราได้มีโอกาสมานะครับสัมภาษณ์ คุณพี่ประเสริฐลมพัฒน์นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับท่านเป็นรองประธานท่องเที่ยวเชิงเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี และที่สำคัญนะครับปัจจุบันท่านเป็นประธานกลุ่มไม้ตัดดอกเขตร้อนจังหวัดกาญจนบุรีด้วยวันนี้นะครับอยากให้พี่ประเสริฐนะครับ ได้นะครับแนะนำหรือว่า มีความคิดเห็นนะครับที่จะบอกต่อกับเพื่อนๆที่เป็นเกษตรกรนะครับที่จะต้องการเพิ่มคุณภาพของผลผลิตแล้วก็ ลดต้นทุนในการผลิตนะครับที่สำคัญนะครับปลอดสารเคมีด้วยนะครับอยากให้พี่ประเสริฐฝากทิ้งท้ายไว้กับเพื่อนๆชาวเกษตรกรนิดนึงครับ
ใช่ใช่ตรงนี้ ทุกคนชอบ ก็คืออยากให้มาใช้ตรงนี้หรือพิจารณาดูเอาตามที่พูดตามที่เห็นในนี้นะแล้วก็เอามาทดลองใช้ดูว่าหนึ่งมันเป็นยังไง คือหนึ่งถ้า ไม่ใช่ว่าจดจดจ้องจ้องคือเอาไปใช้จริงๆเลยเนี่ยเราจะรู้ผลแต่ว่าอยากให้ใช้อยากให้ทุกคนได้ใช้หนึ่งมันปลอดภัยจากสารพิษที่ลองมันได้ผลหมดแล้วแต่ตอนนี้ที่ให้ทดลองอยู่ ก็มีอ้อยมีปาล์ม มีอะไรมีมะม่วงมีหน่อไม้ฝรั่งนะที่ทดลองกันตอนนี้นะ
ครับ
แล้วเขา ทุกคนคือต้องการจุดนี้ทั้งหมด
ครับ
มะนาวอะไรเนี่ยต้องการให้ ปลอดสารและลดต้นทุน
ครับ
ทุกคนก็อยากจะได้ลดต้นทุนคืออยากให้ทุกคนหันมาใช้ฮะ
ครับ
แล้วเราก็มาลองเทียบกับตัวอื่นดูมันจะเป็นยังไง
ครับ
แต่ตัวนี้ที่เราใช้เราได้ผลแน่นอนนะ
ก็ยืนยันว่าวันนี้ในกลุ่ม
ยืนยันได้ผล 100%พืชในกลุ่มเนี่ย
ของ
ต่อไปคงต้องใช้หมดทั้งกลุ่ม
The end of my life.
Till the end of my life.
อย่างเดียวนะครับดังนั้นยูไฮน่าก็เลยอยากจะให้